ตลอดสองฝั่งแม่น้ำปากพนังอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชมีเรือประมงพาณิชย์จอดเทียบท่าค่อนข้างบางตาบางลำสภาพผุพังรอเวลาจมลงน้ำล่าสุดเหลือประมาณ100ลำเท่านั้นต่างจากอดีตที่เมืองอู่ข้าวอู่น้ำแห่งนี้มีเรือประมงนับพันลำมีองค์การสะพานปลาอยู่ในพื้นที่ด้วย นอกจากเรื่องของร่องน้ำตื้นเขินปัญหาสำคัญก็คือการบังคับกฎเหล็กให้เป็นไปตาม IUU หรือว่าการกระทำประมงที่ผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมเป็นนิยามที่องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติได้บัญญัติขึ้นนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้จริงๆก็มีหลายพรรคการเมืองครับอย่างพรรคเพื่อไทยก้าวไกลประชาธิปัตย์และพรรคเสรีรวมไทยมีนโยบายหาเสียงในการปลดล็อกพรบการประมงฉบับคสช.ทางนายกสมาคมผู้ค้าสัตว์น้ำอวนลากนครศรีธรรมราชและกรรมการสมาคมประมงแห่งประเทศไทยบอกว่าพรบประมงฉบับใหม่ต้องเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้กฎหมายเกี่ยวกับประมง โดยมีการให้หลักการลงโทษอย่างได้สัดส่วนที่สำคัญต้องคำนึงถึงความสมดุลระหว่างทรัพยากรธรรมชาติกับการทำมาหากินด้วยครับ
ด้วยพรกฉบับนี้วันนี้ เราไม่มีเรือทำประมงนอกน่านน้ำเลยณวันนี้ที่ล่าสุดเรามีอยู่ 3-4 ลำเท่านั้นเอง ซึ่งหายไปจากระบบทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามว่าถึงจะมีพรกเข้ามาเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ใช่แต่ที่นี่นะครับ 22 จังหวัด ล่มสลายหมดแล้ว นะครับ แล้วจะให้ฟื้นมาไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะสัตว์น้ำที่อยู่ในสองทะเล อันดามันกับอ่าวไทยเนี่ย มีจำนวนไม่ พอสำหรับเรือประมงของประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไปทำประมงนอกน่านน้ำเนี่ยถือว่ายังไงก็ไม่มีทางรอดครับ
ด้านนายกสมาคมประมงพื้นบ้านหัวไซมองนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองว่าเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุนะครับจึงอยากจะเห็นรัฐบาลหรือพรรคการเมืองให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูทรัพยากรให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันบางพรรคการเมืองก็ชูนโยบายแก้ปัญหาประมงเรื่องของกฎหมายประมงครับทั้งที่ก่อนหน้านี้พยายามเตะถ่วงไม่เข้าร่วมประชุมสภามองว่าเป็นเรื่องที่น่าละอายครับ
คือวันนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดว่าวันนี้คุณไม่จริงใจเอาพูดตรงๆว่าเราดูตั้งแต่ว่าเจ้าพรบเข้าในสภา พรรคการเมืองที่ไม่ยอมไปร่วมโหวตวันนี้ยอมให้สภาล่มเนี่ยแล้วคุณมาพูดถึงกฎหมายที่คุณจะแก้เนี่ยเราก็เลยภาพว่าวันนี้คุณแก้ไม่ได้หรอกเพราะคุณไม่จริงใจตั้งแต่ตอนที่ยื่นเข้าไปในสภาแล้วนะครับที่เราเองบอกว่า วันนี้เองเนี่ย นโยบายประมงเนี่ย ถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องรู้จักเขาดีพอถึงคุณจะแก้ได้ครับ
สมาคมชาวประมงแห่งประเทศไทยมีสมาชิกทั้งหมด 22 จังหวัดนะครับอ้างว่าได้รับความเดือดร้อนจากกฎหมายพรบการประมงปี พ.ศ. 2558 เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาประมงผิดกฎหมายแต่ขาดความเข้าใจปัญหาและการทำประมงอย่างแท้จริงสร้างผลกระทบให้กับชาวประมงทั่วประเทศมากกว่า 50,000 ครอบครัวส่งผลให้ประเทศสูญเสียรายได้ไม่ต่ำกว่าปีละ 200,000 ล้านบาทครับ